เป็นอีกหนึ่งประเด็นดังที่ต้องตามกันนะครับกับกรณีของเฮียหมูเจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไปแจ้งความบอกว่าลูกชายกับลูกสะใภ้ของตัวเองเนี่ยแหละวางแผนการกักขังทรมานวางยาตนเองกับภรรยานานถึงสองปีหวังจะฮุบสมบัติหกสิบกว่าล้านเจ้าตัวยืนยันนะครับเพราะว่าพอหลายคนฟังเรื่องแบบนี้อุ้ยเรื่องจริงหรือเปล่าเขายืนยันว่านี่เป็นเรื่องจริงแล้วเขาไม่ได้ป่วยจิตเวชด้วยครับ เฮียหมูยังยืนยันกับสื่อมวลชนนะครับว่าทุกอย่างที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงลูกชายกับลูกสะใภ้กักขังทางครอบครัวลูกสะใภ้ยักย้ายเงินสดและทรัพย์สินไปจริงๆแล้วก็ย้ำด้วยว่าตนไม่ได้เป็นผู้ป่วยจิตเวช เฮียหมูยังบอกด้วยว่าการเข้าแจ้งความดำเนินคดีเพราะว่าต้องการเอาผิดกับคนที่ทำแบบนี้กับตัวเองเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องรองนะไม่ใช่เรื่องหลักส่วนตัวพร้อมจะให้อภัยลูกชายด้วยถ้าเกิดลูกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำกับพ่อแม่และมาเป็นพยานในคดีให้กับตนเอง ส่วนทางกฎหมายจะมีความผิดอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินของศาล ส่วนลูกสะใภ้และครอบครัวฝั่งนั้นนะครับตนเขาบอกว่าเฮียหมูเดินหน้าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยแล้วเฮียหมูยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของภรรยาด้วยว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมมากกว่าไปฟังเสียงครับ
บอกว่า เซ็นเดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวจะปล่อยก็พอตามไม่จะบอกให้ให้ก็ไปที่อ่ะ พูดอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้หรอกมันให้เซ็นอะไรเซ็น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 บอกบอกกับเมียแล้วเซ็นนั้นไปเดี๋ยวมันก็ปล่อยเราก็ไม่รู้มันเอาไปทำอะไร ออกมาถึงจะรู้ว่ามันลอกเงินไปหมดเลย มันไม่มีรายละเอียดมันแค่มีใบมาแล้วเซ็นมีใบเปล่าๆมาแล้วเซ็นชื่อปั๊มหมุดที่โป้งมั่งอะไรมั่ง ทำอย่างนี้ทั้งนั้นเลย
หลังจากที่เฮียหมูให้ปากคำกับตำรวจแล้วทางตำรวจฉะเชิงเทราจึงนำกำลังเข้าไปตรวจบ้านของพ่อและแม่ของลูกสะใภ้นะครับที่เป็นที่ที่เฮียหมูเขาอ้างว่าโดนขังอยู่ที่เนี่ยนานกว่าสองปี ระหว่างที่เข้าไปตรวจค้นพบว่าบริเวณหน้าบ้านครับลูกสะใภ้ไปจ้างวินมอเตอร์ไซค์มาเฝ้าบ้านไว้แล้วให้ถ่ายคลิปวิดีโอคนที่มาด้วยนี่นี่วินมอเตอร์ไซค์นะ แถมที่ประตูรั้วบ้านของฝั่งลูกสะใภ้เนี่ยยังแปะป้ายเขียนกระดาษแปะไว้ด้วย บอกว่าห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะ ห้ามนักข่าวห้ามตำรวจเข้าไปบริเวณรั้วบ้านของเขา
ค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราบอกว่าเรื่องนี้มีความยากเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมานานแล้วส่วนกรณีการเสียชีวิตของภรรยาเฮียหมูตอนที่ชันสูตรก็ไม่พบหลักฐานอะไรที่บ่งชี้ว่าเป็นการฆาตกรรมนะครับ